สวัสดีครับ อยู่กันที่ Nerd Rage Channel นะครับผมและในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกล่อง Battle Force Warhammer 40K ที่จะออกมาในปลายปี 2025 นี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในวงการ Warhammer นะครับก็จะรู้กันดีนะครับว่าช่วงปลายปีหรือช่วงคริสต์มาสเนี่ยเขาจะออกกล่อง Battle Force มาทั้งเกม 40K นะครับแล้วก็เกม AOS เลยนะครับผมซึ่งในฝั่งของ 40K ในปีนี้นะครับออกมาด้วยกันถึง 7 กล่อง 7 ทับเลยนะครับผม จริงๆนะครับ ผมก็อยากจะนำแต่ละกล่องของ Battle Force ในปีนี้นะครับมาพูดถึงมาป้ายยามาเล่ามาวิเคราะห์มาคุยกับเพื่อนๆนะครับว่ามันน่าสนใจยังไงคุ้มไม่คุ้มยังไงนะครับผมแต่ว่า ในหลายๆทับนะครับผมก็อาจจะไม่มีข้อมูลนะครับผมก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันทำเพื่อนๆในที่ร้านอะไรเงี้ยครับช่วยกันทำข้อมูลมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัดเป็นคลิปให้แต่ว่าในทับแรกนี่นะครับก็คือทัพ Chaos Space Marine นะครับเป็น ทัพที่ผมเล่นเองนะครับแล้วมันก็ออกกล่อง Battle Force มาด้วยนะครับผมก็เลยหยิบมันมาวิเคราะห์มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนใครเลยนะครับผมแล้วก็ประกอบการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆที่ทั้งขาใหม่ทั้งขาเก่านะว่าจะ pre-order กล่องนี้ดีไหมอะไรยังไงนะครับเราไปดูความคุ้มค่าความน่าสนใจของมันเลยนะครับผมกล่องนี้มีชื่อว่า Hellforge Warband นั่นเองครับ ในกล่องนะครับประกอบด้วยโมเดล Chaos Space Marine ทั้งหมด 6 unit ด้วยกันนะครับซึ่งตัวแรกเลยนะครับคือcharacter นะครับเจ้า Lord Discordant on Hellstalker นะครับตัวนี้นะครับ point ในเกมอยู่ที่ 160 แต้มนะครับผมมีราคาขายหน้าเว็บ Games Workshop อยู่ที่ 82 เหรียญนะครับหรือถ้าในบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่ตัวละประมาณ 2,400-2,500 ประมาณนี้นะครับผม unit ต่อไปนะครับคือ Venom Crawler ครับในเกมมี point อยู่ที่ 110 แต้มด้วยกันนะครับผม Venom Crawler เนี่ย หน้าเว็บหรือว่าเวลาเขาขายเนี่ยเขาจะขายคู่กับ Obliterator นะฮะมันจะเป็นแผงโมเดลเดียวกันนะครับผมซึ่ง1 Venom Crawler เนี่ยจะมากับ Obliterator 2 ตัวนะครับ Obliterator 2 ตัวนี่ก็คือ1 unit นะครับผมซึ่งมี point ในเกม 160 point นะครับคู่นี้นะครับ1 Venom Crawler กับ2 Obliterator นะครับหน้าเว็บ Games Workshop จะอยู่ที่ 82 เหรียญนะครับก็ราวๆ 2,000 กว่าบาทคล้ายๆกับDiscordant ใช่ไหมแต่ว่าทางนี้ทางนั้นมันเป็น online only ครับก็คือมันเป็นเว็บ Direct นะครับราคามันจะสูงกว่าปกตินิดนึงนะครับก็จะหาซื้อกันที่ประมาณ 2,000 ไปปลายถึง 3,000 กลางๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับสินค้าเว็บ Direct นะครับผมแล้วก็ unit ต่อไปนะครับจะเป็น Havoc นะครับหรือว่ากอง Heavy Weapon กองนี้นะครับผม point ในเกมอยู่ที่ 125 point นะครับราคาหน้าเว็บอยู่ที่ 65 เหรียญนะครับเราก็สามารถหาซื้อกันได้ที่ ราวๆ 1,800 ถึง 2,000 ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ Unit ต่อไปนะครับก็คือ Legendary ครับผมกอง Battle Line ของเรานั่นเองนะครับมาด้วยโมเดล 10 ตัวเลยนะครับผมในเกมอยู่ที่ 170 point สามารถเล่นเป็นกอง 10 ตัวก็ได้กอง 5 ตัวก็ได้นะครับผม ราคาเนี่ยราวๆ 65 เหรียญถึง 70 เหรียญนะครับผมสำหรับกอง Battle Line ก็ประมาณ 1,800 up นะครับผม ส่วนเราก็จะได้ unit สุดท้ายมาเป็น Transport 1 คัน Dedicate Transport ด้วยนะฮะเป็น Chaos Rhino นะครับของจำเป็นนะฮะในเกมอยู่ที่ 75 point นะครับหรือราคา 60 เหรียญก็ประมาณ 1,800 บาทนะครับถ้าเราซื้อในบ้านเรานะครับผมรวม point ในกล่อง Battle Force Hellforge Warband นี้นะครับผมคุณจะได้ไปทั้งหมดเนี่ย800 point เลยนะครับผมแล้วก็ราคาถ้าคุณซื้อแยก unit นะครับผมจะอยู่ราวๆ 10,000 ถึง 1,100 บาทเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ถ้ากล่อง Battle Force ออกมาเนี่ยอิงจากราคาเดิมนะมันก็จะอยู่ราวๆ 7-8,000 ไม่เกิน 9,000 ประมาณนี้นะครับผมก็จะถือว่าเป็นกล่องที่รวบรวม unit มาให้คุณซื้อในราคาที่คุ้มค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ได้ unit ที่หลากหลายไปเล่นด้วยนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะเริ่มต้นนะฮะได้ไปถึง 800 point เติมอีกนิดเดียวก็เล่น 1,000 point ได้แล้วนะครับผมและก็ในต่อไปนะครับผมจะพูดถึงเรื่อง unit แต่ละตัวเนี่ยมันน่าสนใจแล้วก็มันเอาไปเล่นในแนวทางไหนได้บ้างนะครับผมไปดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับผม ตัวแรกนะครับคือ Lord of Discordance on Hellstalker นะครับโมเดลตัวนี้นะครับเป็น character นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นะฮะมันเป็น unit ที่ถูกลืมไปนะฮะตั้งแต่ขึ้น Edition 10 มานะครับมันก็ไม่มีผู้เล่นChaos Space Marine นะครับหยิบมาเล่นกันเท่าไหร่เลยนะเราจะไม่เห็นมันใน list แข่งหลายๆ list เลยนะครับผมจนไม่นานมานี้ฮะมันถูกปรับให้เก่งขึ้นนะครับผมทั้งการ move แล้วก็การ save ของมันนะฮะแล้วก็ ability ของมันด้วยนะครับทำให้มันถูกพูดถึงแล้วก็หยิบมาเล่นในการแข่ง competitive มากขึ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะ เป็นพูดถึง recommend weapon ไปเลยแล้วกัน แล้วก็วิธีการเล่นนะฮะจะไม่ได้แบบว่าลงรายละเอียดละเอียดมากนะครับผมจะได้ไปกันเร็วๆนะฮะตัวนี้นะครับถ้าคุณซื้อกล่อง Battle Force มาแล้วได้ตัวนี้มาเนี่ยผมแนะนำติดเป็น Bellflamer นะครับผมเป็นปืน Torrent นะฮะเอาไว้เผาศัตรู infantry ได้ดีนะครับ AP -1 damage 2นะครับแถมยังเอาไว้ Overwatch ได้ด้วยนะครับ Overwatch ได้ เพราะมันเป็นปืน Torrent อ่ะคุณก็ไม่ต้องลุ้น6เนาะคุณก็แบบ two hit เข้าเลยแล้วก็ไปทอยถูก wound เอานะครับผมเหมาะสำหรับ Overwatch หรือว่ายิง infantry ที่เป็นกองเยอะๆนะครับผม ดีกว่า Hellstalker Auto Cannon นะเพราะผมว่าผมใช้ Hellstalker Auto Cannon เนี่ยมันยิงแค่ 3 นัด แล้วมันก็ damage ลูกละ 3 นะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนี่ยผมว่า damage output ของ Bellflamer เนี่ยมีประโยชน์มากกว่านะครับผมในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็คุณสามารถที่จะเลือกติดอาวุธ Magma Cutter ได้นะครับ แทน Techno Virus Injector ที่เป็นอาวุธ melee นะครับผมซึ่ง Magma Cutter เนี่ยก็เป็น ranged weapon ที่ดีทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นปืน melta ที่ยิงในระยะ 6 นิ้วนะครับ ยิงใกล้แต่แรงครับ AP -4 damage D6 เลยทีเดียวนะครับ ก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนครับ Techno Virus Injector เอาไว้ตีใกล้นะครับ บางทีติด Magma Cutter อาจจะมีโอกาสได้ยิงมากกว่านะครับผมแล้วก็ Lord of Discordance เนี่ยครับปรับ move มาเป็นที่ 14 นิ้วนะครับ ถือว่าเป็น unit ที่เคลื่อนที่ไวมากๆเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้นะครับ ถ้าเล่นกับ Detachment Renegade Raider นะครับ สามารถใช้ gem move เพิ่มได้นะครับ เพราะว่ามันมีkeyword mount นะครับผม มันจะเป็น gem หนึ่งนะครับที่บอกว่าถ้า unit eligible to fight นะครับ หลังจบ fight phase สามารถ move ได้ 6 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็น mount เนี่ยจะ move ได้ถึง 12 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ สามารถ เล่นท่าได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็การ move 14 นิ้วนะครับทำให้มันสามารถที่จะเดินใน turn แรกเนี่ยไปได้ไกลมากๆนะครับ สามารถไปลุ้นชาร์จศัตรูได้ใน turn แรกเลยนะครับผมซึ่งผมก็เคยทำได้นะฮะเคยชาร์จศัตรูใน turn แรกติดนะครับด้วยเจ้าตัวนี้นะครับผมหรือว่าถ้าคุณเล่นบ้าน Renegade Raider นะครับคุณสามารถที่จะ advance แล้วก็ยิง ทั้งปืน Bellflamer แล้วก็ปืน Magma Cutter เนี่ยได้นะครับ ถ้าอยู่ในระยะนะครับ เพราะว่าบ้าน Renegade Raider เนี่ยทำให้ปืนของคุณนะฮะเป็น Assault นะครับผมทำให้ advance ได้ยิงได้ด้วยนะครับผม ไอตัวนี้นะฮะก็เหมาะที่จะเล่นบ้าน Renegade Raider สุดๆเลยนะครับผมแล้วก็มาดูความถึกของมันฮะ save 2บวก Invul save ที่ 4 บวกเทียบเท่า Terminator เลยนะครับผมถ้าเล่นกับ Detachment Pactbound Zealot นะครับเขาก็จะนิยมใส่ Enchantment ที่มันมี Feel No Pain 5 บวกให้มันด้วยนะครับทำให้มันถึกขึ้นมากๆ เพิ่มขึ้นไปอีกตายยากขึ้นไปอีกนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มี ability ที่มันสามารถที่จะทำ Mortal Wound ใส่ Vehicle ของศัตรูได้นะครับผม 1 ability แล้วก็อีก ability หนึ่งก็คือ ability ที่ติด debuff ให้ vehicle ของศัตรูนะครับ เมื่อโดนโจมตีก็จะทำให้คนที่โจมตีมันนะครับ reroll to wound ได้นะครับผมเป็น debuff vehicle ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับ กับทำ mortal wound นะครับผมนี่คือ unit ตัวแรกในกล่อง Battle Force นะครับ Lord Discordant on Hellstalker ครับผมไปดู unit ตัวถัดไปกันเลยครับ ตัวต่อไปก็คือ Venom Crawler นะครับหรือ Demon Engine แมงมุมนั่นเองนะครับผม สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีนะครับแล้วเล่นทับ Chaos Space Marine ถือว่าเป็นโมเดลที่น่าสนใจมากๆครับส่วนตัวผมเองมีแล้วนะครับ 3 ตัวนะครับ <laughs> นะครับครบถ้วนนะครับผมไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะมันเท่นะครับผม ตัวนี้นะครับ move ที่ 12 นิ้วครับ toughness 9 wound 9นะครับ invul 5บวก save 3บวกนะครับผมการ move 12 เนี่ยครับมันเป็นการเคลื่อนที่ที่ไวมากนะครับสามารถไปถึง Objective Marker ได้ใน turn 1เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Objective ตรงกลางหรือ Objective side ด้านข้างก็ตามนะครับผมคุณสามารถที่จะเอา Venom Crawler เนี่ย move ไปถึง Objective แล้วก็ทำ secondary ต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น area deny หรือว่าเป็น cleanse อะไรประมาณนี้นะครับเพิ่งผมทำบ่อยนะครับผมไอตัวนี้มันเร็วมากใน turn 1สามารถไปแตะ Objective ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้ามันไม่ทำ action เนี่ยครับมันสามารถที่จะยิงศัตรูได้ถ้ามันเห็นนะฮะด้วย Excruciator <coughs> Excusilator นะครับ Cannon นะครับมันมี 2 กระบอกนะกระบอกละ 6 นัด มันจะยิงทั้งหมด 12 นัดนะครับ ซึ่ง strength อยู่ที่ 6 AP -1 damage 2นะครับผมสามารถเคลียร์กอง infantry กอง marine เนี่ยได้ดีมากเลยนะครับสำหรับ Venom Crawler ของเรานะครับผมแล้วก็พยายามยืนหลบๆหน่อยอย่าให้มันเป็นเป้านะมันก็จะอยู่ได้หลาย turn หน่อยนะฮะถ้าไปยืนรอเป้ามันก็จะแตกง่ายหน่อยถ้าโดนรถถังเขายิงนะครับผมตัวนี้นะครับมี ability ที่บอกว่าเมื่อมันทำลาย unit ใน fight phase ได้นะครับมันจะเพิ่ม attack 1 ให้กับอาวุธทุกอาวุธของมันเลยนะครับมันจะ stack ไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันฆ่า unit ได้ใน fight phase นั่นเองนะครับถือว่าเป็น unit ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เท่ด้วยนะครับตัวนี้นะครับไปดู unit ตัวถัดไปกันเลยนะครับผม Obliterator นะครับมันมักจะขายพร้อมกับ Venom Crawler นะครับเพราะมันเป็นแผงเดียวกันนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว Elite นะครับที่มี toughness 7 wound 5นะครับมากองละ 2 ตัวก็นับว่าเป็น 10 wound เลยทีเดียวนะครับผม save 2 invul 5ถือว่าถึกมากๆครับผมแล้วก็มันเหมาะที่จะเป็นตัวยิงไกลนะครับมีอาวุธ range ที่สามารถยิงได้ถึง 3 โหมดเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Strength 12 นะครับเอาไว้ยิงพวก Vehicle หนักๆได้เป็น Melta นะครับหรือจะเป็นโหมด Strength 8 เอาไว้ยิงพวก Marine ก็ 2 บวกเนาะแล้วก็ AP -2 damage 2หรือว่าจะไปยิงพวกกองโหดกองกี้ก็ได้นะครับแบบ Sustain Hit 1 ยิงถึง D6 บวก3ลูกยิงแบบยิงเยอะอะก็ได้ยิงได้ 3 โหมดเลยตัวนี้นะครับผมแต่ว่าข้อเสียของมันคือครับมันเคลื่อนที่ช้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเล่นของเจ้า Obliterator นะครับมันเหมาะที่จะเอาไว้ deep strike ลงหลังบ้านศัตรูนะครับเพื่อไปทำภารกิจนะครับไม่ว่าจะเป็น behind enemy line หรือว่า sabotage อะไรอย่างนี้นะครับผมหรือจะทำ damage ก็ได้นะครับไปลงไปทำภารกิจก็ได้ทำ damage ก็ได้นะครับผม มีโปรไฟล์การยิงถึง 3 รูปแบบอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับผม vehicle ที่มี toughness สูงๆก็ยิงด้วยโหมดโฟกัสใส่มันนะครับหรือจะยิงด้วยจำนวนเยอะๆสำหรับเคลียร์กอง infantry จำนวนมากก็ได้นะครับผมและตัวนี้นะ Obliterator นะครับมาพร้อมกับ ability ที่บอกว่า 1 ครั้งต่อเกมนะครับทำให้ปืนของเขานะครับ indirect fire นะครับสามารถยิงโดยมองไม่เห็นศัตรูได้นะครับมันก็อย่างที่ผมบอกเราสามารถ deep strike ลงหลังบ้านศัตรูได้โดยไม่ให้เขาเห็นใช่ไหมฮะแล้วก็เปิด ability indirect fire ได้นะครับผมยิงใส่ unit ที่เราอยากจะเคลียร์ได้นะครับแล้วเราก็ turn ต่อไปเราก็ค่อยๆเดินไปหา ตัวที่เราอยากยิงหรือเดินไปหา objective marker ในบ้านศัตรูก็ได้นะครับผมแนวทางการเล่นมันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ unit Obliterator นะครับผมไปดู unit ตัวต่อไปกันเลยนะครับผม unit ตัวไปก็คือ Havoc นะครับหรือกองปืนหนักของ Chaos Space Marine นั่นเองนะครับผมตัวนี้ผม recommend ปืน recommend อาวุธไปเลยแล้วกันนะครับว่าที่เขานิยมเล่นกันนะครับก็คือ Havoc กอง 5 ตัว 4 ตัวลูกน้องเป็น4 Las Cannon นะครับผมแต่ว่า เวลาเราซื้อ Havoc 1 กองนะครับหรือว่าเราซื้อ Battle Force กล่องนี้นะครับมันจะให้ Havoc มา 1 กองใช่ไหมครับในแผงมันเนี่ยจะมี Las Cannon มาให้แค่ 2 กระบอกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณซื้อ Battle Force กล่องนี้มาเนี่ยครับแล้วคุณยังไม่ได้ซื้อ อย่างอื่นเพิ่มนะครับ แนะนำให้ประกอบเป็น2 Las Cannon 2 Missile Launcher นะครับ ในกรณีที่ต้องการ output damage ให้คุ้มค่านะครับ เพราะว่า Las Cannon เนี่ยมัน Strength 12 แล้วก็ Damage D6 บวก1นะครับ AP -3 สามารถยิงพวกรถถัง Vehicle ได้ง่ายนะครับผมสองตัวก็ยิงตัวละนัด 2 นัดนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากได้ output damage เนี่ย Missile Launcher ก็โอเคนะครับ เพราะ damage มันถึง D6 แล้วก็ AP -2 เลยนะครับสำหรับการยิงแบบลูกใหญ่ลูกเดียวนะครับผมหรือว่าถ้าคุณจะยิงกองกี้เนี่ยคุณสามารถยิงเป็น blast ได้นะครับ ก็จะยิงจำนวนมากนะครับผมนี่คือ recommend weapon ที่ผมแนะนำให้นะครับสำหรับคุณถ้าซื้อ Battle Force กล่องนี้ไปต่อเป็น2 Las Cannon 2 Missile Launcher นะครับผม ตัวหัวหน้ากองของมันนะครับจะถือเป็น Melee Weapon กับ Melta Gun ก็โอเคนะครับผมมันจะเลือกได้ระหว่าง Melta กับ Flamer ผมว่า Melta มีโอกาสยิงได้ใน damage ได้ดีกว่านะครับผม ability ของตัว Havoc นะครับจะบอกว่ามัน ignore modify hit roll นะครับมันจะทำให้ตัวมันเนี่ยยิงที่ 3 บวกเสมอเลยนะครับ ว่ามันยิงไปหาศัตรูที่ติด stealth อะไรอย่างเงี้ยครับหรือศัตรูที่อยู่ใน engagement range ที่เราต้อง subtract 1 to hit นะครับเรากอง Havoc เนี่ยจะไม่โดน subtract 1 to hit นะครับผมเพราะว่ามัน ignore modify นะครับผมแต่ว่ามันสามารถที่จะ buff ให้มันยิงดีขึ้นได้นะครับในบางกรณีนะครับผมถ้ากองนี้นะ Havoc นะฮะมันก็ไม่ได้ถึกมากนะครับ ถ้าเรากลัวมันตายง่ายนะครับ ใส่มันไว้ใน Rhino ได้ครับ Rhino ที่มันก็มากับกล่อง Battle Force กล่องนี้เช่นกันนะครับผมเอา Havoc ขึ้น Rhino นะครับ Rhino มีความสามารถ Flying Leg 2นะครับผมเราสามารถที่จะยิงปืนของ Havoc เนี่ยก็คือเราอาจจะยิงปืน Las Cannon 2กระบอกออกมาจาก Rhino ได้นะครับผมแถม Rhino พังนะครับ Havoc ก็ยังลงมาจาก Rhino แล้วก็มายิงต่อได้ด้วยนะครับผมเป็นการ save unit ให้อยู่ได้หลาย turn มากขึ้นนั่นเองนะครับผมและนี่คือกองปืนหนัก Havoc ของเรานั่นเองครับที่จะได้มากับกล่อง Battle Force นะครับผม unit ต่อไปนะครับ Legionary นะครับผมหรือบางคนก็เรียก Legionnaire อะไรประมาณนี้นะฮะเป็น unit Battle Line ของ Chaos Space Marine ครับหรือเป็น Space Marine ของฝั่ง Chaos นั่นแหละครับผมตัวนี้นะครับ มันจะมี 2 สายครับ คือสายที่คุณจะติดเป็น Bolt Gun กับพวกไอ้ Close Combat Weapon นะครับ กับสายที่จะติดเป็น Astartes Chainsword นะครับผมผมแนะนำนะครับว่าใน Edition นี้นะครับเขาจะนิยมเล่นเป็น Astartes Chainsword หรือว่าเป็นสายอาวุธ melee ล้วนซะมากกว่านะครับผมเพราะว่า ไอตัว Legionary นะครับมี ability ที่ทำให้นะครับสามารถถืออาวุธ melee แล้ว fight นะครับแล้วก็สามารถที่จะ reroll wound roll ได้นะครับในการสู้ด้วย melee weapon นะครับผม reroll wound roll ที่ออกหนึ่งได้นะครับแต่ถ้าคุณ Legionnaire เนี่ยอยู่บน Objective Marker นะครับคุณก็จะ reroll wound roll ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่ง ก็มันถึงเหมาะที่จะเล่นเป็นสาย melee weapon นะครับผมแล้วก็กองนี้นะครับเป็นกองที่ 1 โมเดลมี 2 OC นะครับก็คือไปสแปมอยู่บนจุดเนี่ยฟาร์ม OC ได้เลยนะครับผม 10 ตัวก็ 20 OC แล้วนะครับผม เราได้ กองนี้มากับกล่อง Battle Force เนี่ยเราสามารถที่จะประกอบเล่นเป็นกอง 10 ตัวก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นเป็นกอง 5 ตัว 2 กองก็ได้นะครับถ้าเล่นเป็นกอง 2 ตัว 5 กองเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมันไปแยกไปทำ secondary ได้ คนละทางได้อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเอามันโดยสาร Rhino ก็ได้เช่นกันครับ เพื่อให้มันเคลื่อนที่ไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะครับผมถ้าอยากให้เก่งขึ้นนะครับ แนะนำนะครับให้คุณเติม Chaos Lord นะครับหรือ Master of Execution นะครับมา lead กองนี้นะครับ ก็จะทำให้มัน reroll ตีได้ดีขึ้นนะครับ Chaos Lord ก็แจกให้มันใช้ gem ฟรีได้นะครับ นี่คือ Unit Legendary นะครับที่มากับกล่อง Battle Force นั่นเองครับผม ตัวต่อไปนะครับก็คือ Transport Chaos Rhino นั่นเองครับ ที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าเราซื้อกล่อง Battle Force กล่องนี้มาเนี่ย มันก็จะมีอยู่2 unit ด้วยกันที่สามารถขึ้น Rhino ได้นะครับ อันแรกก็คือ Legendary 10 ตัวนะครับ ขึ้น Rhino ได้นะครับ Rhino นี่จะแบกได้ 12 ตัวนะครับ หรือเราจะเอา Havoc 5 ตัวขึ้น Rhino ก็ได้นะครับ เพื่อยิง Flying Deck นะครับผมRhino บรรทุกได้ 12 ตัวนะครับ Move 12 นะครับผมบรรทุก Legionnaire 10 ตัว 1 กอง หรือ 5 ตัว 2 กองก็ได้นะครับ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะครับ หรือจะบรรทุก Havoc นะครับ เพื่อใช้ความสามารถ Flying Deck ยิง Lascannon ออกมาจาก Rhino ได้นะครับ และก็ทำให้ Havoc ไม่ตกเป็นเป้าด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งใน list แข่งหลาย ๆ list นะครับ Chaos Rhino ค่อนข้างจำเป็นแล้วก็นิยมใส่กันนะครับผมถือว่าเป็น unit ที่สำคัญแล้วก็คุ้มค่าที่มากับกล่อง Battle Force กล่องนี้เลยทีเดียวนะครับผมต่อไปนะครับ เราพูดถึง unit ในกล่อง Battle Force กล่องนี้ครบแล้วนะครับผมเราจะมา คุยกันว่าซื้อกล่องนี้แล้วเราเล่นกับ Detachment ไหนดีนะครับผมก็เลือกมาอยู่ 4 Detachment ที่น่าสนใจนะครับผมอันแรกผมให้อันดับ 1 ในใจเลยก็คือ Pactbound Zealot ครับหรือว่า Detachment ที่เราจะเลือก Mark of Chaos ให้กับ Unit Chaos Space Marine ของเรานะครับว่าบูชาเทพอะไรอะไรนั่นเองนะครับผมเมื่อเราบูชาเทพนะครับเราจะทำให้เรา Dark Pact แล้วก็ได้ Critical Hit ที่ 5 บวกตามเทพที่เราบูชานะครับผมอย่างเช่น Lord Discordant นะครับหรือว่า Legendary นะครับบูชา Slaanesh นะครับก็จะตี melee เป็น Sustain Hit ที่ 5 บวกนะครับผมแถมถ้าบูชา Slaanesh ในบ้าน Pactbound Zealot เนี่ยครับจะมี gem ที่สามารถทำให้ Advance แล้วชาร์จได้ด้วยนะครับผมก็คือ Lord of Discordance อย่างเงี้ย Move 14 Advance ไป แล้วกด gem นี้ชาร์จใน turn แรกได้เลยนะครับผมโอ้โหก็แบบเร็วแรงนะครับ <laughs> แถมตี Sustain Hit ที่ 5 บวกอีกนะครับ หรือใครอยากตีเป็น Lethal Hit ที่ 5 บวกก็เลือกเป็นบูชา Khorne ไปนะครับผม อย่างกอง 5 บวกนะครับบูชา Nurgle นะครับจะทำให้ ranged weapon ของเขานะครับมี sustain hit ที่ 5 บวกนะครับช่วยเพิ่มจำนวนนัดในการยิงได้นะครับ อย่างคุณว่า Lascannon คุณยิงน้อยไป 2 นัดเนี่ยถ้าคุณทอยบูชา Nurgle แล้วทอย 5 บวกเนี่ยคุณจะ cri แล้วคุณก็จะแตกออกมาเป็นอีกลูกหนึ่งทำให้มีโอกาสทำ damage ได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ Nurgle ถ้าบูชา Nurgle เนี่ยมี gem ป้องกันการโดนยิงจากระยะไกลกว่า12 18 นิ้วด้วยนะครับผมนี่คือแนวทางการเล่นนะฮะถ้าเล่นบ้าน Pactbound Zealot อย่าง Obliterator นะครับบูชา Nurgle ก็ได้ครับ เพิ่มจำนวนนัดในการยิงในการ sustain hit ของเขานะครับ หรือจะบูชา Tzeentch ก็ได้ครับทำให้ได้ lethal hit ในการยิงที่ 5 บวกนะครับผมแล้วก็มี gem ชุบโมเดลที่ตายได้ด้วยครับ เพราะว่า Obi เนี่ยมันมี 2 ตัวใช่ไหมครับ ถ้าตายไปตัวหนึ่งเนี่ย เมื่อเข้า command phase ของเราถ้ามันยังไม่ตายหมดเนี่ยเราสามารถที่จะ จ่าย gem ชุบ Obi ขึ้นมาตัวหนึ่งได้นะครับผมก็คือสามารถวนวนได้นะ ถ้าเรายังไม่ไหวนะครับกอง Obi ของเรานะฮะบูชาทัสซีก็ดีเนอร์เกิลก็ดีนะครับ และนี่คือบ้าน Pactbound Zealot ที่ผม recommend นะครับเป็นที่ 1 เลยนะครับผมบ้านต่อไปนะครับ ก็จะเป็นบ้าน Renegade Raider นะฮะที่ผมได้เกริ่นไปตอนแรกแล้วนะครับ ปืนทุกปืนของ unit Chaos Space Marine ที่เล่นบ้านนี้นะครับผมจะเป็นได้ ability assault ไปด้วยนะครับ ก็คือ advance แล้วสามารถยิงได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกความสามารถของบ้านก็คือยิงศัตรูที่อยู่บน objective นะครับจะได้ AP เพิ่ม 1 นั่นเองนะครับ Assault แล้วก็ยิงได้ AP แรงขึ้นด้วยนะครับผมบ้านนี้นะครับจะเน้นว่าเอามาเล่นกับ Lord of Discordance เนี่ยเหมาะมากนะครับผมเพราะว่า Lord of Discordance เนี่ยมีkeyword Mount ที่ผมบอกไปนะฮะสามารถใช้ gem move หลัง fight ได้ถึง 12 นิ้วนะครับผมหรือว่าคุณจะเอา unit ที่เป็น unit สายยิงนะฮะไม่ว่าจะเป็น Venom Crawler Havoc Obliterator นะครับผม ตัวไอ้สามกองเนี้ยมันเป็น unit สายยิงใช่ไหมเราสามารถที่จะ advance มันแล้วยิงได้นะฮะเพราะว่าบ้านบอกว่าปืนทุกปืนของเราเนี่ยเป็น Assault นะครับผมก็คือโอเคเลยนะฮะถ้า Venom Crawler Advance เนี่ยก็คือเกิน 12 นิ้วอยู่แล้ว ยังสามารถยิงได้ด้วยเนี่ย แล้วไปยิงenemy ที่อยู่บน Objective ด้วยเนี่ย ก็คือได้ AP จาก-1เป็น-2เลยนะครับ ถือว่ารุนแรงพอสมควรนะครับผมบ้าน Renegade Raider ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจนะครับ ถ้าคุณซื้อ Battle Force กล่องนี้นะครับ บ้านต่อไปนะครับ Veteran of the Long War นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับ บ้านหลักนะครับ บ้าน Black Legion หรือว่าเลือกศัตรูเป็น Focus of Hatred นะครับ เอาไว้ reroll hit ได้เหมือน Oath of Moment ของฝั่งภักดีอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าคุณจะเล่นเป็นบ้าน Felhammer Siege Host นะครับผมทำให้ถึกขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูนะครับยิงเรานะครับ และศัตรูมี strength มากกว่า toughness ของเราก็จะโดน subtract 1 to wound นะครับผมบ้าน Felhammer Siege Host หรือบ้าน Iron Warrior เนี่ยนะครับมันจะมี gem นะครับทำให้ปืนเนี่ยติด type Pistol ได้นะครับผมทำให้สายยิงนะครับ ทุกตัวนะครับสามารถที่จะยิงใน engagement range ได้โดยไม่โดนลบ to hit นะครับสมมุติว่า Venom Crawler ของเรานะครับติด engagement range ของศัตรูใช่ไหมครับปกติพอเขาเอา unit มาแปะเราเขาไม่อยากให้เรายิง หรือว่าอยากให้เรายิงแล้วโดนลบ to hit นะครับเราก็จะยิงได้ลำบากขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าเล่นบ้าน Felhammer Siege Host นะครับเรากด gem ทำให้ปืนเป็น pistol นะครับเราใช้ปืนอะไรก็ได้ยิงใน combat ได้หมดเลยนะครับผมนี่คือข้อดีของมันนะครับ และนี่คือ4 detachment ที่ผมคัดมาแล้วก็ recommend แนะนำให้เพื่อนๆ ซื้อกล่อง Battle Force กล่องนี้มาแล้วสามารถเล่นเป็น detachment เหล่านี้ได้นะครับผม ในหัวข้อต่อไปนะครับได้เป็นหัวข้อสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมก็คือ เติม unit ไหนดีนะครับให้เล่นเกม 1,000 แต้มได้นะครับผมตอนแรกที่เราบอกไปอย่างหน้าแรกเลยนะครับบอกว่า Battle Force กล่องนี้นะครับเราจะได้แต้มทั้งหมด 800 point นั่นเองนะครับเหลือพื้นที่ว่างอีก 200 point สำหรับเกม 1,000 แต้มนะครับแนวทางที่ 1 นะครับ ผมว่าแนะนำให้คุณเติม Forge Fiend หรือว่า Chaos Vindicator ครับ Forge Fiend มันจะอยู่ที่ 180 แต้มนะครับข้อดีคือ Forge Fiend สามารถเคลียร์ unit ประเภท Elite ได้ดีนะครับผมเพราะเขาเป็นปืน blast 3กระบอกนะครับแล้วก็ Damage ลูกละ3 damage นะครับผมสามารถเคลียร์พวก Terminator อะไรพวกนี้ได้ง่ายทีเดียวนะครับผมหรือว่าคุณจะเลือกเป็นเติม Chaos Vindicator อีก 185 แต้มนะครับ คันนี้ปืนแรงสุดของเขาคือ Demolisher Cannon นะครับ Strength 14 นะครับ สามารถต่อกรกับ Vehicle ศัตรูได้ดีเลยนะครับ ก็คือเอาไป trade กับรถถังฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะครับผมบวกไปก็ 900 กว่าๆนะครับ เหลือ หย่อนๆอีก 15 แต้ม 20 แต้มก็เอาไปเติม Enchantment ได้นะครับผมแนวทางที่ 2 นะครับ ถ้าคุณไม่เติม Vehicle สายหนักนะครับผมคุณมาเติมเป็นChaos Predator Annihilator ก็ได้นะครับผมซึ่งมันจะมี Las Cannon เอาไว้ยิงพวกรถถังของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ เอาไว้ trade เอาไว้แลกกับศัตรูได้นะครับ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่อีก ไม่ถึง100 point เนาะคุณสามารถเติม Chaos Cultist เข้าไปได้นะครับ ซึ่งกองเนี้ยจะมีความสามารถ Sticky Objective นะครับผม ยึด Objective แล้วก็ออกจากจุดได้ก็ถือว่าเรายัง control อยู่นะครับ ซึ่งChaos Cultist เนี่ยก็สามารถที่จะโดยสารรถ Rhino ได้นะครับผมสามารถขึ้น Rhino แล้วก็เอา Rhino ไปปล่อย Cultist ที่ Objective อื่นเพื่อ Sticky ได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางการเติม unit ที่น่าสนใจนะครับผมเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ แนวทางที่3นะครับแนวทางการเติม character เข้าไปนะครับ เพื่อไป lead กอง Legionnaire ของคุณนั่นเองนะครับผมถ้า อย่างแรกนะครับ คุณเติม Chaos Lord 1 ตัวก็ได้ครับ 90 แต้มนะครับ ไป lead กอง Legionary นะครับผมเพื่อแจกให้ใช้ gem ฟรีนะครับ และตัว Chaos Lord นะครับเขาก็เก่งด้วยนะครับเขาถือ Demon Hammer ที่ตีเป็น Devastating Wound นะครับ แถมมี Ability buff ตัวเองให้ตีแรงขึ้น บวก Strength บวก Attack บวก Damage ได้ 1 ครั้งต่อเกมด้วยนะครับผมแล้วคุณก็เติม Master of Execution อีกตัวหนึ่งเข้าไป 80 แต้มนะครับ Master of Execution บอกว่าคุณสามารถที่จะ lead กองได้แม้ว่าในกองนั้นจะมี Leader อยู่แล้วนะครับ คุณเอาไป lead Legionnaire อีกตัวหนึ่งคู่กับ Chaos Lord ก็ได้ครับability ของ Master of Execution บอกว่าเมื่อเขา lead กองนะครับเขาจะแจก reroll hit ให้กับunit ในกองนะครับ เมื่อเราต่อสู้กับศัตรูที่ below starting strength นะครับผม แล้วก็ถ้า below half strength นะครับ จะ reroll to wound ได้ด้วยนะครับผม ซึ่ง Legionnaire ของเราเนี่ยมีท่า reroll wound อยู่แล้วใช่ไหม ถ้าอยู่บน objective เนี่ย แปลว่าถ้าเราใส่ Master of Execution ไปเนี่ย เราจะ reroll ได้ทั้ง hit และ reroll ได้ทั้ง wound นะครับถือว่าเป็นกอง Legionnaire ที่ตีโหดมากนะครับผม หรือว่าอีกแนวทางหนึ่งนะครับ คุณจะเล่น Legionnaire 2กองกองละ 5 ตัวนะครับ คุณสามารถที่จะเติมเป็น Chaos Lord 2 ตัวนะครับ ไป lead Legionnaire 2กองได้นะครับ ผมก็จะเข้าไป ทำอะไรเอา Legionnaire 2กองนี้แยกกันไปทำภารกิจ หรือว่าเอาไป control objective ได้นะครับ ซึ่งกอง 5 ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับ บวกกับ Chaos Lord กองละตัวเนี่ยถือว่า เล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็เป็นแนวทางที่ผมคัดมานะก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าถ้าคุณซื้อ Battle Force กล่อง Hellforge Warband แล้วเนี่ย คุณจะเติม unit ไหนต่อดีเพื่อเล่นเกม 1,000 แต้มนะครับผมและนี่ก็คือ อะไรนะ ป้ายยาหรือเปล่า <laughs> การป้ายยากล่อง Battle Force หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลกล่อง Battle Force ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับทัพแรกในคลิปนี้นะครับผมChaos Space Marine Hellforge Warband นะครับถ้าใครสนใจกล่อง Battle Force กล่องนี้นะครับสามารถสั่ง Pre-order ได้แล้ววันนี้นะครับผมอย่าลืมสั่งกับร้านเราร้าน Nerd Rage เช่นเคยนะครับและบอกก่อนว่ากล่อง Battle Force 7 ทัพนี้นะครับแน่นอนครับว่ามัน ของมีจำกัดแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับรีบจองกันเลยนะครับผมทำให้ เราก็จะได้ไม่ตกรถตกเรือนะครับผมจะได้อยู่หัวแถวกันต่อไปนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะก็ ผมก็แนะนำนะฮะกล่องนี้นะครับผมว่าถือว่าได้ unit หลากหลายไปเล่นและต่อยอดไปในเกม 1,000 แต้มได้ง่ายด้วยนะครับผมสำหรับผู้เล่นเก่าแล้วสำหรับผมเนี่ยอาจจะมีครบทุก unit แล้วมีหลาย unit แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เติมนะครับผมหรือว่า ถ้าเพื่อนๆมีแนวทางที่จะซื้อกล่อง Battle Force กล่องนี้ 1 กล่อง นะครับหรือบางคนบอกว่าให้ซื้อ 2 กล่องเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นนะครับผมว่าซื้อกล่องเดียวแล้วเอา งบที่เหลือเนี่ยไปเติม unit อื่นให้มันแข็งแกร่งขึ้นดีกว่านะครับผม และ ต่อไปนะครับในคลิปต่อๆไปเนี่ยถ้ามีโอกาสมีข้อมูลมาเพิ่มจากเพื่อนๆที่ช่วยทำมานะผมจะมาช่วยกันวิเคราะห์มาป้ายยามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะฮะว่ากล่อง Battle Force ปลายปีนี้มันน่าสนใจแล้วก็คุ้มค่าแค่ไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับและติดตามทางช่อง Nerd Rage ได้นะครับแล้วก็เจอกันที่คลิปต่อไปครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูกันมาจนจบคลิป สามารถให้กำลังใจทีมงานได้ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือสามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการ support ทีมงาน ถ้าทุกท่านดูคลิปนี้จบแล้ว อยากจะเล่น Kill Team Warhammer 40K หรือ Magic the Gathering และการ์ดเกมชั้นนำต่างๆ สามารถแวะได้เข้ามาที่ร้าน Nerd Rage Gaming Lounge ร้านของเราตั้งอยู่ที่สโมสรหมู่บ้านยิ่งรวยนิเวศ เลียบคลองประปา ร้านเปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ ตามเวลานัดหมาย หรือสนใจสินค้าออนไลน์ต่างๆ สามารถแวะได้เข้ามาที่ Shopee Nerd Rage นะครับ